นายทิติศักดิ์สันทารุณัย นายธนวัฒน์จันวงศ์ นางสาวณัฐภัสสรบานชื่นกฤษอัตนัย นายณัฐกร นายธนาธรรังสิต นางสาวทันพิชายาน้อย พงศ์ นายณภัสสร นางสาวนฤมลวิไลเรือง นางสาวนัญญวีผลสมภาส นางสาวนายประกาศศิษย์นางสาวพลอยพันเพชรเสนเอี่ยม เด็กหญิงพิชยาภาคคำหาร ดาดัชยวัฒน์ นางสาวรัตติการเจตภพ นายสงกรานต์งามนัก สุดารัตน์บุญมูล
นางสาววิสากรเกษรชื่น นายรัตพล นางสาวรัชกร นางสาววรัญญาแดงสุข นางสาวกัญญารัตน์หานเสมอ นางสาววนิษฐาชดาภร
นางสาวเพชรดาสีมาจารย์ นางสาวไพรินแสงเลิศ นางสาวพัฒนาเดชศรีเชษฐ์ นางสาวภาวินี
เพิ่ม นางสาวสิริวิมลสุเยาวพันธ์ นางสาวสิริวัฒน์สมแก้ว นางสาว
เรา เอาเลือด เอาเนื้อ ให้อยู่ในระเบียบ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ
ให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป ขอขอบคุณคณะกรรมการดำเนินงานทุกท่านที่ร่วมสร้างสรรค์งานกระทั่งเป็นผลสำเร็จ ขอบคุณคณะครูบุคลากรทุกท่าน ขอบคุณผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านที่มาร่วมแสดงความยินดีและเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 ในครั้งนี้ สุดท้ายนี้ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีบนเส้นทางที่ตนเองเลือกต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ผู้ปกครองนะคะ กับที่ปรึกษาแล้วก็
ท่า3 2ครับดอกไม้บานครับดอกไม้บาน
ค่ะท่าฟรีสไตล์ ท่าฟรีสไตล์ค่ะ ค่ะ5 4 3โอเคมองกล้องค่ะยืดตัวตรงสวยงาม4 3 2 1ฟรีสไตล์ค่ะเลิศเห็นไหมท่ามันพร้อมกันสวยงาม อยู่นี่นะ